สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์เด้อครับพี่น้องครับค่ำคืนนี้ครับมีเลขพิเศษให้เด้อครับพี่น้องครับน้ำเชียร์อธิบายนะครับผม
ค่ะ
ที่มา
เลขเพิ่นโทรมาบอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขเพิ่นโทรมาบอกตั้งแต่อ่าหนองบัวลำภูค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นว่าเลขมาแต่อ่าสายลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่ามาแต่กรุงเทพพุ่นกทมพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ที่จริงเพิ่นบ่อยากให้ออกคลิปดอกค่ะ เพิ่นว่าเลขวิ่งตัวเดียว เข้ามาสิบสองงวดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขตัวเดียว บานี้เพิ่นเลยส่งให้น้ำเชี่ยเพิ่นเลยโทรมาบอกพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่าเพิ่นว่ามันสิได้ต่อต่องวดพุ่นนะที่จริงน้ำเชี่ยก็ได้มาแต่ต่องวดพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า เพิ่นก็ว่าบ่ให้ออกบานี้เก่ามาเชียเลยว่า ขอเอาออกได้บ่ค่ะ แต่ว่าเอาออกเพิ่นก็ที่จริงเพิ่นอยากให้น้ำเชี่ยเบิ่งก่อน
ครับให้ไปซ่อมมังกรติ
ค่ะ แต่ว่าเลขตัวเดียวน้ำเชี่ยก็เลยอยากเอาออกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเลยว่าอ่าประกบคู่ให้ เอฟ ซี ในน้ำเชี่ยค่ะ เพิ่นได้แต่ตัวเดียวเห็นไหม
ครับ
ค่ะ เพิ่นได้แต่ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ที่ว่าเขาตลอดเนาะสิบสองงวด
แม่น
ครับ
อืมลองเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าฟ้าวเสียเด้อค่ะอ่าแบบว่ามันชนดับแหม
ครับประชนดับ
ดับพอสำเนียงค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขดังอยู่ที่ค่ะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ดังเลยครับผม
เลขสี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของอ่าสายลอตเตอรี่ไว้จั่งซี้ซะเนาะ
ครับ แมน
ค่ะกะว่าผู้ใหญ่เพิ่นส่งให้นะคะท่านผู้ชมน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะอ่าตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ โอ้ มันสิมาอยู่บ่ฮื้อเฒ่ามา
ถ้ามากกันไว้ก็ดีครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขดับกับบ่มีในกองสลากครับพี่น้อง
อืม ค่ะ แต่ว่า
เพื่อไว้
เอฟ ซี ก็ไลน์บอกแล้วก็โทรบอกน้ำเชียหลายอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมว่า เลขสี่สิมาค่ะ เพิ่นก็เลยให้น้ำเชียประกบเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขวิ่งสายลอตเตอรี่เนาะ
ครับผม
ค่ะหนองบัวลำภูค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ วิ่งสี่บนตัวเดียว จับคู่
ศูนย์สี่หนึ่งสี่ห้าสี่ครับสองสี่เจ็ดสี่และแปดสี่ครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเนี่ยก็ไปได้ทั้งร้อยสิบหน่วยบ่น้ำเชื่อ
แมนแมนเลขวิ่ง
อ๋อครับเป็นเลขวิ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับอันนี้ก็มาจับเป็นเลขสองตัวสิบหน่วยครับพี่น้อง
แต่ว่าเฒ่าเพิ่นว่า อันหลักร้อยนี่บ่ค่อยไป
อ๋อบ่ค่อยไปด้วยครับผม
ค่ะ
ครับ
นานๆที่สิไป แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชมสิบสองงวด น้ำเชี่ยหัวกันเลยได้ยิน
โอ้
ค่ะ
สิบสองงวดเลขวิ่ง
ปาดกันสิบสองงวด อืมคันเฮาบ่มีเงินเฮาก็สิมีเดะเฒ่า
แม่นแล้วเขาทุกงวดเนาะ
แม่น แต่ว่าบ่บ่บ่เป็นคือข่อยเว้าอีกเฒ่า งวดนี้สิมาบ่น้อแน่น
อ่าลังเล
มันมาสี่งวดแล้วดิแน่น เห็นบ่งวดที่ห้าสิมาบ่ล่ะเฒ่า แน่น นี่ล่ะปัญหาค่ะท่านผู้ชม
ครับ ลวงเนาะความลังเล
แม่น ค่ะก็สิแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่าสิบสองงวดผู้เอาก็เอา ผู้บ่เอาก็บ่เอา จั่งใดเลขอีหยังมันสิมาฮอดสิบสองงวดเนาะ
ครับ
ค่ะ
งวดนี้คือกันนี่ครับผม
ค่ะ
ผู้ลางคนก็ว่าเอ้ามันดับตัวนี้
อืม
ครับ ก็เลยลังเลอีกแล้วครับ พี่น้อง
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ วิ่งบนสี่เด้อครับผม
แต่ว่าเฒ่าข่อยเว้าสู่พี่ประกายฟังอยู่เดะอัน เพราะว่าเรามีหยังเราก็ปรึกษาหั้นนะ
ครับ
ปรึกษาเซียนอ่าทุกท่าน
แม่น
ค่ะ เอ๊สี่นี่
ค่อนข้างอ่อนบ่
มันเป็น แม่นมันเป็นไปยากค่ะ
เพิ่นวานบ่
เพิ่นว่าน้ำเชียเว้าปรึกษาพี่ประกายก่อนค่ะท่านผู้ชมก็หลายท่านที่น้ำเชียปรึกษาค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นอยู่นำน้ำเชียค่ะ ผู้เพิ่นคำนวณเก่งๆเนาะค่ะสำหรับน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็เป็นผู้ประกบเลขซื่อๆค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เด่นชนเด่นค่ะ มันไปยาก
มันไปยากอ่อน
อ่อน อันใดก็เกิดขึ้นได้
แม่น
ค่ะปรึกษากันค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขนี่
แต่ว่าพอสำเนียงเพิ่นก็สามงวดแล้วเนาะที่เอาบ่อยู่เนาะ
อืมเพิ่นจะมีอีกอยู่เฒ่างวดที่สี่มีอยู่บ่
มันบ่เคยเป็นเดะยังขี้ลายกับปีกายกับสองงวดหนึ่ง
แม่นปีกายก็สองงวด
ครับ เพิ่นก็ว่าเต็มที่สองงวด แต่ว่าปีนี้ล่วงไปสามแล้ว
<laughs> โอ้ยใกล้สิสิ้นปีแล้วอย่าไปสี่เด้อพ่อ
ครับ
อย่าไปสี่งวดเด้อค่ะ เลขดับพอสำเนียงค่ะ
แต่ว่าไปหลักร้อยถือว่าเพิ่นเอาอยู่เด้อครับพี่น้อง ถือว่าเพิ่นดับอยู่แล้วก็ถือว่า
แม่น
อ่า เด็กวิ่งสายลอตเตอรี่เพิ่น
ค่ะ
ก็ถือว่าเพิ่นมาครับผมไปหลักร้อยเพราะว่าเป็นวิ่งบน
แม่น
ครับไปได้ทั้งร้อยสิบหน่วย
แต่ว่าคันสี่มานี่ อัน เอฟ ซี เพิ่นก็ให้หลักร้อยมาแล้วเดะเฒ่าสี่
แม่นที่น้ำเสียลงไป
อืม
ก็มีซีอยู่
แต่ว่ามันเพิ่นบ่สอดคล้องกับผู้ให้มาเพิ่นว่ามันบ่ค่อยไปหลักร้อยเลย นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่แน่นอนเนาะ
ครับผมอันนี้มา
ค่ะท่านผู้ชม
นำเสนอเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเบื้องครับพี่น้องครับผมเพิ่นก็
อืม
ว่าสิบสองงวดครับพี่น้องเนาะว่าตามเพิ่นมาครับ
ถ้ามันเข้างวดนี้งวดหน้า เอ่อ เพิ่นสิให้ต่องวดพู้นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ให้ต่องวดเลย
แต่ว่าจั่งใดก็ขอบคุณ อ่า เพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่เพิ่นส่งแนวทางให้ค่ะ
ลองเบิ่งครับพี่น้องงวดนี้
สายเข้าที่เฒ่าอยู่ในนี่ มันมันสิดังตืดๆบ่เวลาเราอัดคลิปนะ
อ่า
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอฟ ซี โทรมา
อ่า เอฟ ซี โทรมาเขาเครื่องเก่ามาเชียร์
ค่ะ
เอาอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
ค่ะ
วิ่งบนสี่เด้อครับผมเลขวิ่งสายลอตเตอรี่ครับผมหนองบัวลำภูวิ่งบนสี่
ค่ะ
จับคู่ ศูนย์สี่หนึ่งสี่ห้าสี่ สองสี่เจ็ดสี่ แปดสี่ครับผม
อื
ครับ
ม ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ครับแคปหน้าจอ
แคปหน้าจอค่ะ
แต่ว่าเลข ศูนย์สี่นี่ก็ถ้ากลับนำกับสี่ศูนย์ก็ถือว่าอายุน้ำเชี่ยจะมากแล้วเด้ ครับย่าง
เอฟซีเพิ่นถามแล้ว
ครับย่าง หลักสี่แล้วครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ก็สามสิบเก้ากว่าๆแล้วจะไป
อีกสองเดือนเนาะเถาะ
ครับผม
อีกสองเดือน
สามอีกสองเดือนก็สี่สิบ
ค่ะ
ครับ
สองศูนย์สี่ อีกสองเดือนน่ะเด้
อ่า
<laughs> สองศูนย์สี่ โอ้ย
พาดออกสองศูนย์สองมาออกสองศูนย์สี่
โอ้ ค่ะท่านผู้ชม
พี่น้องเอฟซี วางได้นอกบาทนี้
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ
ครับเอาโซกันครับผม
แต่ว่ากระดังอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขสี่นี่
ซี่เริ่มจะมาดังๆส่งไปปลายแล้ว ครับ
อืม เอาจังใดก็รอ
ครับ
อ่าใกล้มือเข้ามาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านนอนหลับฝันดีพ้อกันคลิปหน้าพรุ่งนี้เช้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ